สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Tonisama ครับผมกับเกม Clash of Clans นะครับ อันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอีกสูตรหนึ่งของบ้าน สิบห้า นะฮะ ที่สามารถเล่นใน Legend League ได้นะครับผม นี่ครับ Legend League วันนี้นะครับผมไปลองเล่นมานะ ใช้สูตรนี้นะครับผม เป็นสูตรที่คล้ายๆสูตรเดิม แต่ว่าด้วยความที่ว่าพอบ้าน สิบหก มันมาใหม่ patch บ้าน สิบหก มา มันจะมี Root Rider นะครับผม เป็นตัวใหม่เข้ามาทำให้ strategy ต่างๆ ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับผม ซึ่งผมก็จะเอาตัวเนี้ย ตัว Root Rider เนี่ย มาใช้แทนสูตรเก่าครับผม สูตรที่ว่าก็คือ Super Bash ก็คือ Super Archer บวกกับ Super Barbarian นะฮะ เราใช้เรือเหาะนะครับผม ในการส่งบอลลูนส่งไอตัว Super Archer เข้าไป แล้วก็ระเบิดตุ้มตรงกลาง แล้วก็ล่องหนมันเรื่อยๆครับ ปุ้งปังปุ้งปังป้อม ป้อมต่างๆ ที่มันสำคัญอะเอาป้อมสำคัญออกไปให้หมด หรือเอา tower ออกได้ยิ่งดีนะฮะ ส่วน Grand Warden ผม ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันมีสองวิธีนะทุกคน คือส่ง Warden ของเราอะไปพร้อมกับบอลลูนไปพร้อมกับเรือเหาะ หรือเราเก็บ Warden ไว้แต่ส่งบอลลูนไปแทนนะครับผม มันมีวิธีเล่นสองแบบ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีแบบส่งบอลลูนไปอย่างเดียว ไม่ส่ง Warden ไปนะครับผม เพื่อประหยัด Warden ไว้ใช้ในอนาคตนะครับ เอาละเรามาดูกันดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นบ้าน สิบห้า นะ ตีกันเองก่อนนะ บ้าน สิบห้า ตีกันเองนะครับ โดยแผนของผมก็คือ จะส่งบอลลูนลงไปบริเวณนี้นะฮะ ผมจะส่งบอลลูนไปตรงนี้ บอลลูนจริงๆอ่ะ บอลลูนจริงๆไม่ใช่เรือเหาะ ผมส่งบอลลูนไปเพื่อตรงนี้ก่อน แล้วก็ส่งเรือเหาะวิ่งไปทางนี้นะฮะ เพื่อให้เขาไอตัว Super Archer ของผมอะเคลียร์พื้นที่แถวนี้นะครับผม เนี่ยสามตัวนี้ เนี่ยนี่อาจจะไม่ได้ tower นะครับ ถ้าโชคดีอาจจะได้ tower แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ tower นะ ก็มาดูกันดีกว่าครับ หลักๆคือ key defense เนี่ยสองตัวนี้เลย ครับผม ส่งบอลลูนไปครับผม เพื่อเช็คระเบิดนะฮะ แถวนี้ไม่มีระเบิดนะครับ ผมจะส่งเรือเหาะไปครับ อ่า ตรงนี้มีระเบิดครับ ผมต้องวาง วางเลยเพื่อไม่ให้เสียนะครับ Archer เราอยู่ตรงนี้ครับ ก๊อปมัน แล้วก็ล่องหนไปเรื่อยๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อันนี้ผมไม่ลงแล้ว ผมจะว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรแถวนี้ Archer จะลงตรงนี้ไง ผมต้องเลยไป ผมต้องไปล่องหนตรงนี้แทน นะฮะ เนี่ย พังได้ของบางอย่างนะครับ โอเค อันนี้พังไม่ได้นะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้ของพวกนี้สำคัญ เราจะส่ง Root Rider ไปครับผมเพื่อทำลายกำแพงแล้วก็ไปแทงให้เรานะฮะ นี่มี Warden ของเรามาแล้ว เราจะไถไถด้านนี้ครับผม เราไถขึ้น สิบสองนาฬิกานะ แล้วก็ลงมาที่เก้านาฬิกาครับแล้วก็เข้า Town Hall ทยอยส่ง Super Barbarian นะครับไม่ให้ ฮีโร่หรือกองทัพใหญ่ของเราอะวิ่งออกนอกลู่นอกทางครับผมให้เขาเข้าตรงกลาง เห็นนะ ทุกคนเริ่มเข้าตรงกลางแล้วเห็นนะเข้าแล้ว Root Rider เราเข้าตรงกลางแล้ว ฮะ tower เปิดแล้ว Root Rider พังกำแพงมาได้ฮีโร่ต้องมาทางนี้ครับ หรือไม่ก็มาทางนี้ครับ ครับนี่มาแล้ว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 ผมจะกด Warden Ability ตรงนี้ฮะเป็นเอาเป็น Warden Heal นะ Healing Tome กับ Eternal Tome นะ เพื่อ heal พวก Root Rider หรือคนอื่นที่มันเลือดไม่เต็มครับ อ่าตรงนี้ ส่ง Warden เอ้ยส่ง Royal Champion นะครับ ตอนนี้ King เราอยู่ตรงกลางครับผม King ของเราอมตะนะฮะถ้าเกิดได้รับ Warden Ability นะกับถุงมือ ถุงมือนี้จะเป็นอมตะครับผม อยู่ในกลางของป้อมปราการนะแล้วก็กดแม่งเลย เออจบ ไหลไปเรื่อยๆครับจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Ability เหลือครับ ไม่ได้ใช้ปิดฉากใหม่แล้วกันปึงปังปังปังนี่ ตามนี้ครับผมอันนี้ตีบ้านสิบห้าด้วยกันเองนะฮะ อ่าเห็นไหมบ้านสิบหกทุกคนดูดิของเต็มไหมของเต็มไหมโอ้อัพมาอย่างเต็มเลยอัพมาอย่างเต็มเลย กลัวเหรอผมกลัวเหรอผมไม่กลัว ด้วยความที่ว่าคุณเห็นนี่ไหมครับจุดสำคัญของการเล่นสูตรนี้นะหนึ่งคุณต้องรู้ว่า ตัวพัดลมอ่ะ มันชี้ไปทางไหน ถ้าพัดลมชี้ทางนี้อย่างนี้แปลว่าคุณไม่สามารถวิ่งมาทางนี้ได้เลยนะเห็นนะคุณไม่สามารถปล่อยบอลลูนมาทางนี้ได้เลย คุณจะเสียเปล่า นี่คืออันดับที่หนึ่งอันดับที่สองคุณต้องเดาว่า เอ่อมี ระเบิดใหญ่ตรงไหนบ้างนะฮะผมคิดว่าระเบิดใหญ่อะน่าอยู่แถวนี้ นี้นี้นี้ นะครับไม่ว่าตรงนี้ตรงนี้ อ่าผมเดาไว้เฉยๆผมไม่รู้ เพราะมันเป็นบ้านของคนอื่นไงเราไม่รู้ว่าเขาวางระเบิดไว้ไหนนะฮะเขาจะวางระเบิดดักหรือเปล่าสาม ไอ้ tornado trap อยู่ตรงไหนแต่ผมว่าถ้าผมเข้าตรงด้านข้างเนี่ยไม่น่ามี tornado trap อยู่แล้วผมจะเข้าทางนี้ครับ เพราะว่าหนึ่งเห็นนะ ไอ้พัดลมผ่านไปทางนี้แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรวะ poison spell อ่ะ เออเพราะฉะนั้นผมหลีกเลี่ยงการวิ่งเข้าทางนี้เลยครับ ทางนี้ทั้งหมดผมจะไม่เข้าผมจะเข้าทางด้านข้างนะฮะ เราดูกัน เป้าหมายของผมคือเอาอันนี้ออกครับหนึ่งสอง สี่อันนี้ ถ้าเป็นไปได้เอานี้ออกได้ก็ดี ผมจะเอาสิ่งสามสี่อย่างนี้ สามหลักสามอย่างหลักๆเนี่ยคือนี้ครับ อ่าผมส่งบอลลูนโคโคลูนไปฮะ แล้วส่งเรือเหาะวิ่งเพื่อเช็คไม่มี ผมส่งบอลลูนเข้าไปครับไอ้ส่งเรือเหาะเข้าไป นะเรือเหาะเข้ามาถึงไหน เข้ามาถึงตรงนี้วางเลย ปุ้ง โคลน ยาม่วงโกรธ ยิงแรงล่องหนหนึ่งสองสามสี่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ลงหนึ่ง สอง สาม สี่ลงหนึ่ง สอง สาม สี่ อาจจะไม่ลงเพราะว่ามันไม่มีอะไรตีผมละ ปล่อยไป เผื่อใช้ผมผมว่าบางทีผมอาจจะใช้หมดก็ได้หรือจะเก็บไม่เหลือหนึ่งอันก็ได้ แล้วแต่ครับผมอ่ะทีนี้ผมมาส่ง Super Bar อ่า Super Barbarian นะมาเคลียร์ขยะข้างๆเพื่อทำการ funneling ให้ทุกอย่างวิ่งเข้าตรงนี้ครับผม หาย Queen เหรอส่ง Hunter ไป ปึ้งปั้งปึ้งปั้งหาย Super Barbarian funneling ไม่ให้ King และกองทัพเราวิ่งออกนอกลู่นอกทางครับผมให้เขาเข้าตรงกลางครับ ได้เวลาแล้วทุกคน เราต้อง Healing Tome และ Eternal Tome by Warden ครับ ฮะเรียบร้อย King กูหายไปเลย <laughs> ไอ้ King มันดิไม่ใช่ King King เรา King เรายังอยู่ตรงกลางอยู่เลย นะครับผม โกรธได้แล้ว กดปึ้งของหาย King เรา angry ส่ง Royal Champion เข้าไปเพื่อเคลียร์ขยะข้างๆป้อมข้างๆนะครับ นะกำแพงนี่พังนะ มันเดินเข้าไปได้ Ice Golem ของเราเดินเข้าไปได้ครับ Ice Golem แตกแข็งตรงนี้อ่าด้านข้างชิวๆ Royal Champion เรายังอยู่ Root Rider เรายังอยู่นะครับ แล้ว Root Rider ก็แตกไปแล้ว กด skill เลยชิวๆเหลือๆไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ย <laughs> ทหารเหลือนะทหารเหลือ ยาก็เหลือ จริงๆปกติไอ้ Royal Champion นะต้องเป็นตัวตัวมุดนะฮะไม่ใช่ตัวนี้พอดีผมอัพอยู่เลยใช้ไม่ได้ และนี่คือบ้านสิบหกครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบ้านสิบห้านะครับ อ่ะแล้วครับผมเป็นไงบ้างครับผมก็ trick นี้ เป็นไอ้สูตรนี้จะเป็นสูตรเขาเรียกว่า Super Barge Root Rider นะผมขอเรียก Super Barge Root Rider เดิมทีมันจะเป็น Super Barge อย่างเดียว โดยการเอา Super Barge ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัว แล้วก็ Wall Breaker Super Wall Breaker ครับผม ตัวนี้ นะสูตรเก่าที่ไม่มี Root Rider แต่ก่อนน่ะเราจะใช้ Super Wall Breaker กับ Super Blast ในการ ขนส่งทหารเราเข้า wall ต่างๆนะฮะก็คือเข้าตรงกลางอ่ะเออส่ง Super Wall Breaker เพื่อไปพังกำแพงตรงกลางอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้มันมี Root Rider ครับผมไม่ต้องใช้แล้ว Wall Breaker ระเบิดลาก่อน bye นะฮะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ใช้ได้ตั้งแต่บ้านสิบห้าเลยครับผม เพราะว่าบ้านสิบสี่ ยังบ้านสิบสี่ยังคงต้องใช้ Wall Breaker อยู่นะ Super Wall Breaker อยู่อ่าแต่บ้านสิบห้า สิบหกอ่ะใช้ Root Rider แทนเลยครับผมสบาย ประหยัดทหารด้วยแถมมีแท้งขั้นเทพด้วย อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะฮะ <laughs> วัวเล่นน้อย ช่วยเพิ่มเลือดให้ทหารเราด้วยนะครับผม สูตรนี้จำเป็นนะฮะ ก็วันนี้ผมขอ อธิบายแค่ในส่วนของการที่เราส่ง โคโค่ลูนนะกับเรือเหาะไปนะครับ โดยที่ไม่ใช้ Warden Ability นะ ก็คือไม่เอา Warden ลงไปด้วย และแล้ววันนี้ก็คลิปวันนี้ผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้คราวหน้าผมจะมาลงสูตรลงสูตรเพิ่มนะครับผมบ้านสิบสองอะไรอย่างเงี้ย จะมาเพิ่ม Content บ้านสิบสองด้วย เพราะว่าบ้านสิบห้าผมก็ เล่นเรื่อยๆ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมมาอัพ แต่ว่าบ้านสิบสองผมไม่ลงเลยเนาะ ไว้เดี๋ยวผมมาลงบ้านสิบสองนะฮะ เทคนิคการตีบ้านสิบสองอะไรยังไงนะครับผม รอติดตามชมได้เลย วันนี้ผมไปแล้วก่อนนะครับผม Tonisama ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ